ในที่สุดวันที่เราไม่ต้องการก็มาถึงจนได้ โอ้ไม่นะเอง โอ้ my god ในที่สุดนะคะพรุ่งนี้เราก็จะเปิดเทอมกันอยู่แล้ว ใครเปิดวันที่ 31 ตุลาคมตองบ้างคะ Handsome แล้วก็โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะตองก็จะมาดูกันว่าเปิดเทอมใหม่นะคะตองเอาอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันจากของที่ตองซื้อมาใหม่กันก่อนเลยนะคะ ก็ซื้อตัว B2S เหมือนเดิมคือแบบเทอมนี้รู้สึกว่าตัวเองซื้อน้อยมาก คือใช้เงินประหยัดหรืออะไรคะคือแบบมันเปิดเทอม2ไงก็เลยไม่ค่อยอยากซื้อใหม่ทั้งหมดนะคะ ก็ มีเมสเซจนี้เดี๋ยวตองจะบอกราคาให้แล้วกันเนาะ อย่างแรกค่ะยางลบดินสอ ตัวนี้ ราคา 16 บาทนะคะ อันนี้ต้องแกะไปแล้ว ต่อไปนะคะเป็น ปากกาคือเราซื้อมาเพราะเขาบอกว่า ซื้อ2ด้ามลด 10% ใช่ป่ะ 10% ของราคา 12 บาท ก็ประมาณ1 บาท 80 สตางค์นะคะ เขาเขียนมาไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ใช่ต้องเก่งหรืออะไร ก็คือนี่นะเราต้องซื้อมาทั้งหมด4ด้ามนะคะ ด้ามละ 12 บาท ลด 10% เนาะ ต่อไปนะคะเป็น ปากกาแดง ปากกาแดงด้ามละ 15 บาทนะคะ ไปเป็นดินสอตัวนี้คือน้องตองชอบมากต้องใช้แต่เทอมที่แล้วแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันแข็งดีว่ะ คือแบบมันไม่หักไส้มันไม่หักง่ายนะคะดินสอกดตัวนี้ด้ามละแค่ 18 บาทเท่านั้นเอง ต่อไปเป็นอันนี้ค่ะ เป็นลิควิด คือลิควิดอันเก่าก็มีอยู่แล้วนะ แต่มันเป็นแบบไอ้นั่นอะปากแบบ อย่างนั้นอะ นี่นะคะ มันก็จะแถมนี่ด้วย ปากกาที่จะไว้ทัชสกรีนหน้าจอได้ด้วยนะคะ อันนี้ในราคา 52 บาท โอเค สำหรับของที่เราซื้อมาใหม่ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเปิดเทอมใหม่เราต้องเอาอะไรลงไปในกระเป๋าเรียนอันเก่าอันเดิมนะคะ ก็ก่อนอื่นเรามาดูกันดีกว่าว่าเราต้องเอาอะไรห้อยหนักหนา ก็อันแรกนะคะ เป็นตัวกระเป๋าเล็กนะ ก็เป็นพวงกุญแจของแก๊งมะตองเอง มันเขียนว่าเพื่อนกันตลอดไปเซอร์เสลยนะคะ โอเค ต่อไปเป็นตัวนี้ อันนี้ก็คืออีกแก๊งของตองนะ คือแก๊ง Powerpuff Girl ที่ชอบไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ แล้วซึ่งตองเป็นตัวสีเขียวก็เลยตรงนี้เป็นปากกาสีเขียวนะ อันนี้ฟ้าทำให้นะคะ ต่อไปเป็นพวงกุญแจตัวทีเป็นรูปมิกกี้เมาส์ด้วยประเด็น ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่า
ใช่นะคะคือน้องตองไม่ได้เอาหนังสือไปเลยสักเล่มนะเพราะครูบอกว่าเทอมใหม่แจกตารางสอนใหม่นะคะไม่ต้องเอาหนังสือไปไม่ต้องแจกตารางสอนเอาแค่สมุดไปก็พอเนาะแต่ก่อนอื่นนะคะ สมุดน้องตองก็เอาไปปกอ่อนสองเล่มปกหนาสองเล่มนะคะปกอ่อนสองเล่มปกหนาสองเล่มประมาณนี้เนาะของโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะสมุดไว้ทดไว้จดนู่นจดนี่จดนั่นนะคะ ก็ต้องเป็นมิกกี้เมาส์อันเก่าอันเดิมของตองเอง นี่โอ้ข้างในเป็นลายมิกกี้เมาส์ด้วยชอบมาก ต่อไปนะคะ มาดูพวกกระเป๋ากันบ้าง กระเป๋าที่สอนน้องตองใช้อันเดิมนะคะ มาดูปากกาที่เป็นอันเก่ากันก่อนเนาะไม่ใช่อันใหม่ที่ซื้อมานะคะ ก็มีแค่นี้แหละก็จะเป็นพวกเโคลาเทปอะไรอย่างงี้ใช่ปะไม้บรรทัดมิกกี้เมาส์เหมือนเดิมค่ะ โอเคเราก็จะไม่รีวิวให้ดูนะเพราะว่าเราก็เคยรีวิวเปิดกระเป๋าดินสอไปแล้วนะคะ ก็เลื่อนๆลงไปดูเนาะ ต่อไปเป็นกระเป๋าใบนี้ อันใบนี้พระอาจารย์ซื้อให้นะคะ อันนี้จะใส่พวกปากกาสีเมจิกอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไฮไลท์นะคะ แต่ไฮไลท์ยังไม่ได้เอามาใส่เลย ประเด็นคืออะไรคะ ช่องข้างล่างตรงนี้ว่างมาดูกันดีกว่าว่าต้องใส่อะไรลงไป ก็เป็นลิปมันนะคะ เพราะว่าตองปากแห้งบ่อยมากนะคะ ก็คือจะไม่ได้ทาหรอก แล้วก็เป็นกระปุกคอนแทคเลนส์เอาไว้แบบตอนเย็นเผื่อไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เติมให้ตัวเองก่อนเพราะว่าไปโรงเรียนนี่คือหน้าสดไปตลอดนะคะ ต่อไปเป็นกล่องสีนั่นเอง อันนี้น้องต้องใช้สติกเกอร์ที่ซื้อมาจากร้านพี่ยาม10 บาทนะคะ นี่คือต้องเหลาสีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นอกเหนือจากสีนะคะ ก็จะมีดินสอ คือจะเป็นดินสอ EE นะ คือเขาบอกว่า เราก็คิดว่าวิชาอื่นคงไม่ได้ใช้หรอกดินสอ EE อ่ะ ก็เลยเข้ามาใส่ในนี้เอาไว้ใช้ในวิชาศิลปะนะคะ แต่เห็นรุ่นพี่น้องตองบอกว่าวิชาศิลปะจะไม่มีเรียนในเทอม2แล้วเพราะว่าเทอม1น้องตองเรียนไปแล้วนะคะ โอเค ต่อไปมาทานมิกกี้เมาส์อันเก่าอันเดิมของตองอีกแล้ว อย่างสุดท้ายแล้วค่ะหมดกระเป๋าแล้วอย่าเพิ่งเรามาดูกระเป๋าแรกกันก่อนก่อนที่จะมาดูอย่างสุดท้ายกันเลยนะคะ ก็คือจะมีพวกชุดเลขาคณิตกับวงเวียนนะคะ แม็กกับกรรไกรโอเค สีเขียวนะคะ ต่อไปเรามาดูในแฟ้มกันเลยดีกว่า ในแฟ้ม ล็อกหน้าห้ามดูค่ะ ในแฟ้มคือเราต้องใส่เอกสารอันเก่าอยู่นะตอนไม่รู้ว่าครูจะโละทิ้งหรืออะไรยังไงก็เก็บไว้ในนี้ก่อนแล้วกันถ้าเอาออกมารับรองว่าหายแน่ๆ อันที่นอกเหนือไปจากเก่านะคะ ก็จะมีนี่กระดาษรายงานมินนี่เมาส์นะคะ อันโปรดของน้องตองเลย คือเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วยแหละไม่ใช่อะไรหรอก ก็เลยเอาไปใช้นะคะ แล้วก็หลายๆคนคงงงนี่ซองอะไร ซองของขวัญวันเกิดเพื่อนค่ะ เก็บไว้ไม่บอก ก็มีประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็จะมีชีทนะคะ อะไรอย่างนี้เอาไว้แบบเสริมตัวเองนิดนึง ให้แฟ้มตัวเองดูดีขึ้นนะคะ นอกจากที่จะเป็นขยะที่ไว้เก็บกระดาษแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะโอเค เดี๋ยววันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ลงมากันเยอะๆนะคะ ติชมไม่ว่ากันจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย